สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาทานี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ดูที่สามคู่นี้จะมาจากลีกรองในยุโรปทั้งสามคู่เลยนะครับดูคู่แรกไปที่เวียคุสลิกา ฟินแลนด์กันก่อนในเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะฮะไปดูลาติครับที่วันดับหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางอินเตอร์ตูคูทีมรองจ่าฝูงด้วยเจอมาเกมล่าสุดเป็นทางอินเตอร์ตูคูเอาชนะห้าประตูต่อศูนย์เลยนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับลาติเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางฮาก้ามาสองประตูต่อสองครับส่วนทางอินเตอร์ตูคูเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางบูดาเปสต์ฮอนเวสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่เขาว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับลาติเนี่ยเกมรุกจะพึ่งพาไปทางวาฮิดฮัมโบกับทางยาซินอัสเซนูนะครับส่วนทางอินเตอร์ตูคูจะมีทางตีโม ฟูรูโฮมนะฮะกับทางเบนยามินคาลมานครับในเกมรุกนะครับคือต้องบอกว่าลาติเนี่ยเล่นในบ้านตัวเองได้แข็งแกร่งนะครับสี่เกมหลังสุดเนี่ยไม่มีแพ้ใครเลยต้องมาเจอทางอินเตอร์ตูคูที่เกมเยือนตกลงไปพอสมควรแม้ว่าอันดับจะดีกว่านะครับแล้วก็มาที่นี่สองเกมหลังเนี่ยต้องบอกว่าเอาชนะทางลาติเจ้าบ้านไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าแม้ว่าจะดูเป็นรองแต่ว่าลาติเล่นเกมในบ้านค่อนข้างดีผมเชื่อใจเกมในบ้านของพวกเขาครับมองว่าคู่นี้น่าจะยันอยู่ด้วยกันเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองมาที่เวลาตีหนึ่งครับไปดูจูบิลาลีคอลแลนด์กันไปดูเดอะกราฟชาร์ปครับจะเล่นนัดเปิดฤดูกาลกับทางเดนบอสครับโดยคู่นี้เจอไปเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเดอะกราฟชาร์ปเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับล่าสุดเอาชนะเฮเลเครสอาร์เมโลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องนะฮะ ส่วนทางเดนบอสเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางยองอักมามาสองประตูต่อสองไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะ วันนี้เดอะกราฟชาร์ปเนี่ยคู่หน้าจะมีทางยาเวีย ฟิตกับทางราฟเซฮุนเยนส์นะฮะส่วนทางเดนบอสจะมีทางเควินเฟลิต้ากับทางปาโกฟานมัวเซลนะฮะในเกมรุกในการเล่นเกมกับเดอะกราฟชาร์ปในวันนี้ต้องบอกว่าเดอะกราฟชาร์ปในอุ่นเครื่องค่อนข้างจะดีนะครับหกเกมหลังอุ่นเครื่องชนะซะห้าเกมเลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่า เกมรุกเนี่ยกำลังเฉียบขาดห้าเกมหลังเนี่ยกดไปสิบสี่ประตูส่วนทางเดนบอสเนี่ยอุ่นเครื่องค่อนข้างแย่ครับแล้วก็เกมรับเนี่ยอ่อนปวกเปียก มากๆในช่วงหลังๆเพราะฉะนั้นดูแล้วคุณภาพเจ้าบ้านสูงกว่าแถมเล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะพลาดครับผมมองเดอะกราฟชาร์ปจะเปิดบ้านเอาชนะเดนบอสสามประตูต่อหนึ่งครับ คู่สุดท้ายเรามาที่ลีกาวันโรมาเนียกันในเวลาตีหนึ่งเหมือนกันนะครับไปดูทางชินเดีย ดาโควิสครับทีมอันดับสิบสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางดินาโมบูคาเรสต์ครับโดยเจอมาเกมล่าสุดจะเป็นทางดินาโมบูคาเรสต์เอาชนะสี่ประตูต่อหนึ่งนะฮะไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ชินเดียเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับล่าสุดแพ้กับทางโปลิเทคนิก้ามาหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางดินาโมบูคาเรสต์เนี่ย ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับล่าสุดเสมอทางเฮอร์มันสตัดมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันนะครับวันนี้ชินเดียเนี่ยคู่หน้าจะเป็นทางดานิเอลฟอเรียกับทางคริสเตียนนีกัต นะครับส่วนทางดินาโมบูคาเรสต์เนี่ยจะมีทางอเลสซานดูราอูต้ากับทางเจนี่ครีโตนะฮะในการเล่นเกมรุกนะฮะก็ต้องบอกว่าชินเดียเนี่ยแพ้ประเดินเปิดลีกเลยนะประเดิมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็ต้องบอกว่าคุณภาพของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรองทีมเยือนพอสมควรนะครับ ต้องมาเจอกับทางดินาโมบูคาเรสต์ที่ชื่อชั้นดีกว่าและแต่ก็หลังๆเนี่ยเกมเยือนตกลงไป แต่คิดว่ามันเป็นดีซีซั่นก่อนซีซั่นนี้น่าจะได้การ น่าจะได้รับการแก้ไขมาแล้วนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าชื่อชั้นดีกว่าแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนผมยังถือหางไปที่ ดินาโมบูคาเรสต์ครับผมมองว่าดีพอจะบุกมาชนะชินเดียได้ถึงบ้าน สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่เวคุสริกาฟินแลนด์เนี่ยลาติกกับอินเตอร์ตูคูจะจบที่ผลเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองที่จูบิลาลีกฮอลแลนด์เนี่ยเดอะกราฟชาร์ปจะเล่นในบ้านเอาชนะเดนบอสสามประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับ ชินเดียดักโบวิสนะครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางดินาโมบูคาเรสต์หนึ่งสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการไลน์มาที่แหลนลิชขีดลิชนะครับรับรองว่ามีอะไรคุณอัปเดตสนุกกันทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ